คืออันนี้จะเน้นทำสูตรแบบว่า ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะคะ ชอบใส่ขิงเยอะๆนะคะ มันจะมีความเผ็ดๆร้อนๆนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดกินไป <laughs> กินขิงเยอะๆก็ดีนะ เดี๋ยวพวกหอมพริกอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเอามาทำพริกน้ำปลานะ ตามแบบฉบับของพี่มินะคะ จัดแบบแน่นๆหนักๆเลยค่ะ <laughs> ทั้งพริกนะ ทั้งมะนาวแล้วก็หัวหอมด้วย คือบอกเลยว่าพริกมะนาวของพี่มิเนี่ยจะหนักสูตรออกไปทางเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็ใส่มะนาวไปสองลูกนะ เค็มจะเป็นรองลงมาค่ะ วันนี้ทำกับข้าวกินเองนะคะ พี่มีก็จะกินกับข้าว ไปกับข้าวโอ๊ตอันนี้ค่ะ เติมแค่น้ำร้อนแล้วก็กินแทนข้าวได้เลยนะ มันจะมีความรู้สึกแบบสำหรับบางคนที่ไม่เคยกินก็อาจจะ <laughs> แต่พี่มิกินจนชินแล้วนะคะ ตอนที่ลดความอ้วนอย่างเงี้ยลดน้ำหนักนะ มันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่เอ่ออยากจะลดน้ำหนักอะไรแบบนี้นะคะ มันย่อยง่ายแล้วมันอิ่มท้องด้วยนะ นี่ข้าวโอ๊ตจะประมาณนี้ค่ะ สักประมาณสามช้อนนี่ก็อิ่มไปหนึ่งมื้อแล้วนะคะ คืออันนี้เราก็สามารถที่จะ ดูความข้นของข้าวโอ๊ตได้นะคะ คือถ้าเราชอบแบบเหนียวเหนียวข้นๆก็เติมน้ำน้อยๆหน่อยนะ แล้วก็คนแบบนี้นะคะ คนประมาณหนึ่งนาทีก็ก็สามารถกินได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะกินเป็นข้าวต้มก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เติมน้ำเยอะๆก็จะเป็นเป็นน้ำเหมือนโจ๊กเหมือนข้าวต้มเลยค่ะ อืม แต่สำหรับพี่มิแบบนี้คือโอเคเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ จะกินผัดขิงกับถั่วพูที่แม่ส่งมาให้ค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้กินเป็นเมนูสุขภาพเลยนะคะ มีข้าวโอ๊ต <laughs> มีผักนะคะ แล้วก็ผัดขิงนะ อื้อหือ ผัดขิงก็พี่มิใส่ขิงแบบแน่นๆเลยนะคะ มันกินแล้วก็แบบร้อนๆนะ แล้วก็รู้สึกดีด้วยนะคะ มีอันนี้ อื้อหือ พริกน้ำปลาบอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ เครื่องจุกๆแน่นๆเลยนะคะ ข้าวโอ๊ตเนี่ยมันก็จะมีความแบบเหนียวๆหน่อยนะคะ เวลาที่เราตักนะ ถั่วพูแม่แบบอ่อนมากเลยค่ะ เนี่ยข้าวโอ๊ตมันจะหนืดๆหน่อยนะคะ